แผ่นน้ำแข็งทุกคน ดีที่มีก้อนหินหน่อย ก้อนหินเล็กๆหน่อย แผ่นน้ำแข็ง นี่-6 องศา รู้สึกหนาวมากเลยวันนี้ หนาวจริงๆ ควันออกปาก <laughs> เดินช้าๆ มีแต่ก้อนน้ำแข็ง แข็งวะ ดูพี่น้อง รถเขาตักขึ้นนี่เลย เป็นก้อนน้ำแข็งเนี่ย <laughs> หิมะทั้งนั้น ดูละอองหิมะตกพี่น้อง มันตกเป็นหิมะ มันคือฝนน่ะ มันตกเป็นหิมะเบิ่ง <laughs> กำลังมาเยอะเลย เฮ้ย วันนี้-6จ้ะทุกคน หนาวคัก หิมะตกลงมาอีกอะ เวลาหิมะกลายเป็นน้ำแข็งก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ เวลาย่างเวลาเดินเหินก็ ต้องระมัดระวังเจ้าของนะจ้ะ ล้มหัวแตกมื่นแน่ แขนขาหักแน่ผู้ลังคนน่ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ยอง
โอเคทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
เลิกเรียนแล้ว
มาทำขนมปังกระเทียมอีกแล้ว
อือฮึ
มีอะไรบ้างมีขนมปัง มีเนย กระเทียม ผักชี
ผักชีฝรั่ง
ฝรั่ง ครับ ทำนี่ก่อน ใช้ผักชี
อืม
ใส่กระเทียม ก็ mix
เหลืออีกนิดนึง
มืด
ไปสินะ เอาให้หมด
แล้วก็ mix ดีๆ โอเคหั่นครับทุกคนโอ้ย ดีปะ
ไม่รู้
มาคิดว่าดี เพราะว่าผมเก่งอีหลี
แน่ใจ
โอเคทุกคนนำมาดู สุดยอดดูสิโอ
ไม่
เค แล้วก็ทานี่
ทำง่ายๆมาเลยเนาะ
ทำงานเดี๋ยวอร่อย
ทำง่ายแต่ว่าอร่อย ทาไปทาให้ทั่วขนมปัง
ไม่มีถั่ว
ทั่วเหียนแล้ว คือนะ
เกลือ ใส่ อันนิดหน่อยเอง นิดหน่อยเอง
ใส่นิดหน่อย
ครับ ก็ไปใส่เตาอบ ใส่ลงไป
ความร้อน 208 นาทีจ้ะทุกคน
ครับ ครับ นี่แล้วครับสิ
หอมนะ หอมหอมดี
หั่นเลย โอ้ได้ยินบ่
ได้ยิน คือสิกรอบเนาะ
อือหือ นุ่ม ดูสิ โอ้
หั่นอันนั้นไปอีกให้เสร็จ
ครับ
วันนี้จะทำสปาเกตตี้ Bolognese นะจ๊ะทุกคนเป็นหมูนะจ๊ะ ว่าอีเมลบอกกินเนื้อมื้อนี้สิกินน้ำเขาใส่น้ำมันลงไป
แม่กินกับข้าว
ไม่มีกับข้าวไงเนี่ยมีแต่ว่ากินไปแล้วเมื่อเช้าก็เลยไม่อยากกินใส่หัวหอมแดงโอ้หัวหอมใหญ่จ้ะผัด
ดีใจ ดีใจแม่กิน
ถึงทำเป็นหมูสับไงถ้าทำให้อเล็กกับพ่อกับน้องกินก็เดี๋ยวจะทำเป็นเนื้อไง
ดีใจ
หมูสับจ้ะ จริงอันนี้บ่ค่อยเฮ็ดกินปานใดจ้ะเพราะว่าเฮาซื้อสำเร็จกินจ้ะ ข่อยก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเอง ผัดหมูกับหัวหอมใหญ่นะจ๊ะ มะเขือเทศจ้ะสดหั่น แล้วก็เราจะใส่เป็น ซอสเนื้อมะเขือเทศแบบ เข้มข้นนะจ๊ะ ประมาณนี้ก่อน เพิ่มเติม คือเดี๋ยวเราจะปรุงรสไปเลย ซอสมะเขือเทศจ้ะ มานี่ จะเติมน้ำนิดนึงจ้ะ โอริกาโน่จ้ะ ใช้หมดนี่ละ หมดแล้ว ผงปาปริก้าจ้ะเพิ่มสีสัน นี่กะเกือบหมดแล้วโอ้หมดพอดี <laughs> หมดอีหลีพี่น้อง พริกไทยดำจ้ะ เอาเกลือมาให้หน่อย พริกไทยดำ เกลือนิดหน่อยจ้า กะปรุงรสเอาตามใจชอบจ้ะทุกคนแล้วแต่
ฟังจะคงบอก ผมก็ได้นะผมก็ได้
เอาคนคนเดี๋ยวแม่เก็บของ ปล่อยให้มันเดือด
อืม
ต้มเส้นจ้าทุกคน ใส่น้ำมันและเกลือลงไปเนาะต้มเส้นประมาณ7 นาทีจ้ะ เสร็จแล้วทุกคน เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว <laughs> มะเขือเทศนี่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่จ้ะมันต้องออกรสเปรี้ยวๆนิดนึง แต่มันไม่เปรี้ยวเนาะเล็กเนาะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเลยใส่ตั้งเยอะนะ เสร็จแล้วจ้า
มันสุดยอดใช่ไหม
ไม่รู้
คือสิแซ่บเนาะ
คิดว่ามันอร่อยอยู่นะ
ใครช่วย
ไม่มีใครช่วย
จริงๆมี
แม่ช่วยคนเดียว โอเคทุกคน
จะลาดลูกชิ้นเนื้อ
<laughs> เป็นลูกชิ้นไก่จ้ะ
อ่ะไม่ไก่
ใส่ให้มัน
สวยๆแต่ว่าไม่ราดชีส
สวยๆเหรอ ไม่ใส่ชีสเหรอ
ไม่มีใครกิน
ไม่มีใครกินชีสเหรอ เหรอ ลูกชิ้นไก่จ้า ใส่แค่นั้น <laughs> ประมาณนี้จ้ะทุกคนเดี๋ยว เอาเส้นมาให้แม่เลย อันนี้เส้นที่ต้มแล้วนะ
อือฮึ
ทุกคน
แท้ได้ไหม
เทได้แต่ว่า ก็จะ ประมาณนี้จ้ะทุกคน กินแค่นี้เลยจ้ะทุกคน <laughs> ไปกินข้าวแลงจ้ะ วันนี้อาหารฝรั่งฝรั่งนะจ๊ะวันนี้ <laughs>
อือฮึ
โอ้ย <laughs> มีอะไรบ้างอเล็กวันนี้เอาอาหารฝรั่งของอเล็กอ่ะ
อือฮึ
เออ
สปาเกตตี้ Bolognese
เออ
หมูสับ
หมูสับ
แล้วก็ลูกชิ้นไก่
มีท็อปปิ้งด้วยเหรอ
ลูกชิ้นไก่
ลูกชิ้นไก่เหรอเออ
อือฮึ สปาเกตตี้
โอ้
สีเหลือง
สีเหลือง <laughs> ขนมปังกระเทียมด้วยเหรอ
ขนมปังกระเทียม ครับ จากไทยทุกคน
อืม
กินเลย
กินเลย <laughs> รอพ่อแป๊บหนึ่ง
โอเคแม่ทำผมจะทำให้แม่แม่เอาอะไรครับ
โอ้แม่ให้แม่กินอาหารฝรั่งแล้วแม่จะนอนหลับเหรอ
อือฮึ อืมมีตังค์บอ
มีตังค์บ่
อือฮึ
เอา10 บาทก็พอ
10 บาทโอเค
เออ
Ja, det där är
3 บาท
25 สตางค์
โอ้โห3 บาท
Hur där Sam?
Nej. Oj.
ทำไมไม่ได้
เอาทีละนิดดิ
พอไหมแม่
พอแล้ว
พอแล้ว
กินคือสิบ่เป็นดอกอีแม่
พอแล้ว
อีแม่กิน
แล้วก็เอานี้สปาเกตตี้ Bolognese
Bolognese ด้วยเหรอ
ราดใช่ไหม
ใช่
ราด
อืม
เอา ลูกชิ้นไก่กิโล
สองพอ
สองพอแล้วว่าเอาอันนี้อีก
อืม อืม โอ้โหแบบนั้นเหรอ
อันนี้พอบอ
พอก่อนพอก่อน
เอา ขนมปังกระเทียมกี่ตัว
หนึ่งตัว
กี่ชิ้นแม่นะ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งตัว
โอเคอันนี้ของแม่ใช่ไหมโอ้โหของอีเมพี่น้องจ้า
ครับ
โอ้ยคือเนาะ
40
40 บาทโอเค
Ja.
เอา
Okej. No. Okej. Oh la la menar jag. Oh la la.
Ja, det där var ju meningslöst.
Jag skulle göra så här den här gången. Jag tänkte faktiskt göra det. Men nej, jag har kvar.
อ่ะฮะ ให้พ่อก่อน
Åh.
แมทธิวได้ทีหลังแล้วทำไมตัวเองไม่เปลี่ยน
อืม
För det spelar ingen roll vilken jag tar, de är alltid olika.
นะ Egentlig du kommer andra efter Alexander kanske. เออ <laughs> โอ้ยเบิ่งสิกินเป็นน้ำเขาบ่จ้ะทุกคนอีแม่
อันนี้เยอะปะ
ฮะ
อันนี้เยอะปะ
อเล็กเอาไม่เยอะครับลูก โอเคพอเอา
Oh, thank you.
Ska du ha det? Du kan inte.
Nej, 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 nej. Oh my god.
โอ้เยอะไป
Alltså jag har emot mig.
เออ
Jag är så snäll mot honom.
เพราะว่าเส้นเริ่มไอ้นี่แล้วเพราะว่ามันเย็นเริ่มเย็นแล้วไง
เอาทีละนิด
ถึงจะใส่น้ำมันใส่อะไรมันก็เย็นแล้วมันจะเริ่มเย็นแล้วมันก็นี่
เอาทีละนิด
โอเคยังครับโอเคเอานี่เลื่อนมาตรงนี้ครับโอเคกลัวจะได้กินเนาะจ้าทุกคน
Perfect.
กลัวจะได้กินกะ ทานนมๆก่อน
อย่างนี้
ตักเลย
อย่าง นี้
Varför la du inte det här i mitten?
ตรงไหนก็ได้แมทเอ้ย
โอเคอีหลี
กินเลยครับกูด
Oh, thank you.
กินเลยจ้าทุกคน วันนี้กินอาหารฝรั่งน้ำกันได้จ้ะข่อยกะบ่ฮู้ว่าสิกินนี้ยังนั่นนะเพราะว่า มื้อเช้าก็ได้อาหารไทยไปแล้วจ้ะ ก็เลยแบบ แลงมาก็เลยบ่ฮู้ว่าสิกินหยัง
อืม
อู้ให้ทุกคนเบิ่งแน่แมทธิวเป็นตาแซ่บเนาะ นี่แม่ก็เฮ็ดอาหารฝรั่งเป็นคือกันนะจ้ะ <laughs> อร่อยไหมพ่อ เพราะว่า มะเขือเทศมันไม่ค่อยเปรี้ยวแค่นั้นอยากกินเปรี้ยวๆหน่อยจักหน่อยนึง
ต้อง mix อีหลี
Jag tycker.
ฮะ
Kan jag få tycka det? Snälla.
Gör den sen då?
อือฮึ
Mm.
โอ้แซ่บ
ตอนแรกคิดว่า จะไม่อร่อยเนาะ ตอนมันร้อนๆ
Oh, good.
มันแซ่บดีไหม
อเล็กใส่ซอสอีก
ครับ ต้องใส่ซอสเยอะ เราจะแซ่บ
อ้าว ได้ขนมปังยังอ่ะ
ครับ
Mom made spaghetti with us, not sea salt.
วันนี้ไม่ใช่เนื้อ
หืม
วันนี้ไม่ใช่เนื้อ แม่กินได้
ไม่ใช่เนื้อ อาหารฝรั่งกะ เฮ็ดได้จ้ะแต่ว่ากะ เฮ็ดได้กินทุกอาทิตย์กะ อาหารไทยอาหารฝรั่งก็ปนกันนะจ๊ะ แบบนี้ก็ง่ายๆจ้ะ ที่บ่ค่อยเห็นข่อยเฮ็ดอะตัวนี้นะจ๊ะเพราะว่า ซื้อกินแบบสำเร็จนะจ๊ะเป็นกระปุกนะจ๊ะ แต่ปีนี้รู้สึกว่า เพิ่นหยุดขายมาช่วงหนึ่งช่วงที่มันขาดตลาดนะ พอมาเริ่มขายใหม่ สามหนุ่มเพิ่นว่ามันบ่แซ่บคือเก่า ข่อยก็เลยต้องเริ่มเฮ็ดใหม่เฮ็ดกินเอง <laughs> ก็อร่อยใช้ได้เลยจ้ะ <laughs> คอนเบอร์ทู
อันนี้อร่อยมากแต่ว่าที่โรงแรมด้วยโอ้อร่อยด้วย
ที่โรงเรียนเป็นเนื้อใช่ไหม
แซ่บอีหลี
Heter vi den köttfärssåsen i butiken om du ska köpa?
แซ่บดี ขนมปังกระเทียมมาเลย
อือฮึ ทำไมกินแน่
เดี๋ยวสิเว้าพื้นอเล็กให้ฟังเด้อจ้ะ มื้อเช้า เพิ่นมีเรียน 8:25พี่น้อง เฮาก็ว่าแมทธิวไปแล้วเนาะแมทธิวมีเรียนตอน 8:25พี่น้อง เอ้า แมทธิวไปแล้วอเล็กคือบ่ตื่นจักเที่ยหรือว่าอเล็กเข้า9โมงวะคิดว่าอเล็กเข้า9โมงพี่น้อง อีเมเลยไปเคาะประตูเนาะ 8:16 นาทีอีเมไปเคาะประตูอเล็ก อเล็ก มีเรียนจักโมง เพิ่นก็ง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยอเล็กมีเรียนจักโมง เพิ่นลุกขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์ ตอนนี้แหละเพิ่นว่า โหนเพิ่นว่าเพิ่นตื่นสายพี่น้องก็คือเพิ่นมีเรียนอัน 8:25คือกัน ตอนเพิ่นมาลุกเบิ่งนาฬิกา 8:16 นาทีพี่น้องเอ้ยข่อยบอกว่าบ่ต้องอาบน้ำเด้ข่อยว่า <laughs> กินข้าวแปรงฟันไปโลดว่าสั่นแล้วตัวเองย่างซ่าน้ำย่างเร็วบ่ได้แล้วนะสายจ้ะสายโรงเรียนสาย
ใช่
คือขนาดเลยพี่น้องจ้ะ
Sen kommer.
ไปโรงเรียนสาย
อยู่
นาฬิกาบ่ปลุกสมน้ำหน้าเล็ก <laughs>
Nej, men jag
Han var sen på skolan idag.
20?
I 4 minuter han får vara igen.
Mm. Han börjar 25, han vaknar 16.
Men mamma säger, du trenger ikke dusje. Spise og så pusse tenna og gå. Og så, hvor mye du kan gå fort da? Hvis du vondt i beina.
Ja, exakt.
Han er sann.
Han vänta, börjar 8.25 och du vaknar 8.16.
Är det sant?
5 timmar sedan.
10 minuter innan börjar. Vad ställde klockan för?
Jo, bra.
Och så dem?
Nej.
Jag grupperar.
Nu han mobilen vaknar samtidigt som mig.
ใช่
Ja.
De heter frukost tillsammans.
ยิงทีมมาดับเบิลคอม
แม่ไม่จำเป็นต้องปลุกครับเพราะว่า ปกติอเล็กมีนาฬิกาปลุกอยู่แล้ว
ไม่ทำกันมาทำแม่แสบอีก
ไม่เกี่ยวกันครับลูก Din ansvar หน้าที่ของเธอ
อืม
Din ansvar
Mm.
ใช่ไหมแมทธิว
Mm. Jag kommer aldrig känna till första lektionen. Jag vaknar klockan 7. Jag var synd.
Mm. Jag fick ingenting till min. Du brukar få sms om du är sen. Om du ska vara sen. Jag brukar få sms till mig. Another day, another hockout.
ข้าวอะไรมาเนี่ย
Spaghetti. And I almost say nö sauce, but it's not nö. It's
หมู
mo.
หมูซอส
<laughs> Mo sås.
เอาให้หมดนะพ่อ
Jag kan ta mat på det här, det är för mycket.
ฮะ
Jag kan ta allt det här. Jag kan ta,
ไหนแก้ว
jag köper det. Fortsätt.
ก็ทำเผื่อห่อข้าวนั่นแหละ เอาเท่าไหร่ก็เอากินให้อิ่ม นุ่มๆไปเร็วจ้ะอิ่มเร็วเบิร์ดแต่ทุกคนเหลือซอสนิดนึงเออ
Yes. Good.
แล้วจ้าสุขสุขคนนอนหลับฝันดีเด้อจ้าสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Tack så mycket.